ไปยะลาสามวัน
เยี่ยมดูดีไหม
แม่งคณะตลกวันเนี้ย
acting กับ
เออเออเออ
ไม่เชื่อลองดูโลกเก้า
อ่ะลองดูลองดู
เฮ้ยผมจะดื่มเบียร์เปล่าวะ เฮ้ยกูเลิกดื่มแล้วว่ะ เฮ้ยดิวว่ะเออดิวว่ะเมื่อไหร่วะเวลาพี่เต้ทำ sound แบบลมเก้าได้ปะ
อ่ะโอเคโอเค
ผมก็ได้ตูนเล่น แต่พี่เต้เพื่อนไปเดินแบบลมเก้านะ ได้
หัวเราะไงเขาเข้าจังหวะ
ช่วยบอกให้ผมมั่นใจ
แต่ก็พูดไม่ได้ สักที ฉัน คนนี้ที่เธอเคยรักเคยขอ เจ็บแค่ไหน ปวดใจเท่าไรไม่รู้ แต่ในหัวใจยังรักเธออยู่ บอกตัวเองไม่ได้ ยังคิดถึงเธออยู่ ยังเห็นเธออยู่ ในความฝันวันที่เธอทิ้งฉันไป ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปมีแต่แผล ทำไมยังต้องรักเธออยู่ยังคิดถึงเธออยู่ ยังเห็นเธออยู่ในความฝันวันที่เธอทิ้งฉันไป ทุกอย่างก็เปลี่ยนผันมีแต่แผล ที่อยู่กลางใจฉันที่มันไม่เปลี่ยนไป ทำไมยังต้อง ยังคิดถึงเธออยู่ ยังเห็นเธออยู่ วันที่เธอ ทุกอย่างก็เปลี่ยน มีแต่แผล ที่อยู่กลางใจฉัน แล้วมันจะเปลี่ยนไป ครับมันจะเปลี่ยนไปครับทุกคนถ้ามีคนดีๆรอเราอยู่เยอะแยะมากมายอีกเยอะนะแล้วมีโอกาสเจอกันใหม่ครับนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณครับ
ต่อเลยต่อเลยต่อเลยทุกคนโชคดีโชคดีเจอกันเจอกัน เจอกันเจอกัน เออเจอกันเจอกันเด้อจ้าจ้าจ้า แล้วยะลายะลา ถึงก่อนชาวบ้านเขาอีกแล้ว เก้าโมง ไปยะลาสามวัน เช้าเพราะว่า ไป ลงหาดใหญ่แล้วต่อไปยะลาอีก อืมเผื่อแวะปงแวะปั๊มด้วยก็ สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงได้มั้ง อืมนั่งยาวๆกันไป สัมภาระโคตรเยอะนี่รูนี้
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่เค
ใกล้เลย
อย่ามองตาได้ไหม
แม่งคณะตลกวันเนี้ย
เล่นแบบลมเก้า มึงเริ่มดื่มเบียร์แล้ว เช้าดิว่ะ ลมเก้า acting ลมเก้า
เออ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 
อ่ะไม่เชื่อลองดูลมเก้าทำลมเก้า
อ่ะลองดูลองดู
เฮ้ยมึงจะดื่มเบียร์เปล่าวะ เฮ้ยกูเลิกดื่มแล้วว่ะ เฮ้ยเดียวว่ะเออว่ะเมื่อไหร่วะ เออกูก็ไม่รู้เมื่อไหร่ที่มึงกับกูเป็นบ้า เอาเวลาพี่เต้ทำซาวแบบลมเก้าได้ปะ
อ่ะอ่ะโอเคโอเค
ผมพูดให้ตูนเล่น แต่พี่เต้เล่นแบบแบบลมเก้านะ ได้ เลื่อน
เพิ่มค่าตัวให้ซาวเพิ่ม
เลื่อน เลื่อนเป็นเริ่มลมเก้า ทีด้วยแล้วก็พอ ให้บอมแบบให้บอมแบบ
ขอพื้นที่ทำซาวด้วย เอาเรื่องให้เราอะเอาเรื่องให้เราอะ เอาเรื่องเอาเรื่อง
หัวเราะไงเขาเข้าจังหวะ One two three four.
เออโรงแรมแกนลา โอ้อากาศดี สงบ อืมพี่น้องชาวเบตง friendly มากๆยอด เออเมืองเขาดูสงบเนาะ ฟังฟัง เหมือนสัตว์เลี้ยง ว้าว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 เอาแค่นี้พอ เดี๋ยวเรือตรงนี้ก็มีเออเออน่าโดนน่าโดน เข้าเซเว่นก่อน อืมงำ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 ชอบชอบ อืมเนี่ยอาหารแมวเหลือเมื่อวาน กินเตี๋ยวเรืออยู่ ฉันจะกินนมอย่างเงี้ยนั่งมองอะไรเงี้ยมันหมดแล้วลูกมันหมดแล้วมันไม่มีให้กินแล้ว มาแล้ว โอเค โอเค อ่ะพี่ได้ตามไปเลย เออตามไปเลยไปด้วยกันไหม
ด้วยเออตอนนี้เสียงก่อนนะคะเขาจะได้รู้ว่าเพลงของเราคือเสียงลิงกันด้วยด้วย ขอเสียงดังๆส่งมาเลยนะคะ Yes
ยกมือ ขอเสียงดังๆ If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจ ทำไมยังต้อง ยัง ยังคิดเธออยู่ วันที่เธอ ทุกอย่างก็เปลี่ยนมีแต่ ที่อยู่กลางใจ แล้วมันจะเปลี่ยนไป ขอเป็นโอเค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 เอากันนะครับทุกคนครับหนึ่งสองสาม
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ นี่คืออะไร อ๋อ หน้าไปทางเต้นนะหน้าไปทางกอง กลับแล้วนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ มันเรื่องดู อยู่ในพื้นที่ของเรารับประทาน อืม เลิศ เลิศเลิศเลิศ มาแล้วมาแล้วจาก เบตงมาหาดใหญ่เลย กำลังจะกลับกทม ไปเบตงครั้งนี้ไม่น่ากลัวเลย เหมือนไปทัวร์คอนเสิร์ตทั่วไปเลยสบายใจ สุดยอดสนุกมาก
ไปหมดคนเครื่องบินได้หลังจากเครื่องขึ้นไปแล้วและสัญญาณและเข็มขัดดับลงค่ะ
ท่านผู้โดยสารคะขณะนี้เราได้เดินทางมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมืองโดยสวัสดิภาพค่ะ เวลาในขณะนี้ประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเพื่อความปลอดภัยกรุณานั่งประจำที่และรัดเข็มขัดที่นั่ง
Uh.